สวัสดีครับวันนี้พบกับ SongkhlaFocusภาคพิเศษ เลือกตั้งสสเขตหกจังหวัดสงขลา นะครับซึ่งเป็นการเลือกตั้งซ่อมอันเนื่องจากอุบัติเหตุทางการเมือง นะครับสสท่านเดิม คุณถาวรเสนเนียมนะครับถูก ตัดสิทธิ์นะครับอันเนื่องจากการชุมนุมของกปปสนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับ ผมเชื่อว่าท่านที่ติดตามข่าว นะครับในช่องทางต่างๆก็คงทราบว่าการสมัครเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัคร ประกอบด้วยใครบ้างโดยเฉพาะยิ่งครับบรรยากาศการสมัครเมื่อเช้านะครับค่อนข้างคึกคักน่าสนใจนะครับเราจะเห็นกองเชียร์ นะครับของผู้สมัครนะครับที่มีการโห่ร้องกันอย่างคึกคืนทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งของผู้สมัคร จากพรรคประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐนะครับที่ถือว่าคึกคัก มากจนจนจนน่าสนใจทีเดียวนะครับท่านที่ได้ติดตาม SongkhlaFocusที่เราไลฟ์สดตั้งแต่เช้าก็จะเห็นนะครับบรรยากาศอย่างที่ว่านะครับวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาคุยกับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวจังหวัดสงขลานะครับคนที่เป็นกองเชียร์ นะครับผู้สมัครแต่ละคนรวมถึง ทุกท่านที่สนใจนะครับเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับ มีแง่มุมที่น่าสนใจนะครับหลายประเด็นสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ วันนี้ผมพูดถึงสองประเด็นหลักอันที่หนึ่งคือพี่เลี้ยง นะครับ และอันที่สองคือตัวผู้สมัครนะครับมีความน่าสนใจแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับ ออ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งซ่อมนะครับของพื้นที่เขตหก จังหวัดสงขลาซึ่งเป็น ที่มั่นเดิมนะครับเป็นพื้นที่เดิมของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ คุณถาวรเสนเนียมเป็นสสที่นี่มาหลายสมัยนะครับในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับหลายท่านที่สนใจการเมืองจะรู้ว่าการเลือกตั้งที่ ที่ผ่านมาเมื่อปี สองห้าหกสอง เป็นการเลือกตั้งที่แตกต่างจากการเลือกตั้งครั้งก่อนๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลการเลือกตั้ง ที่ออกมาเป็นครั้งแรกที่ จังหวัดสงขลามีสส จากหลายพรรคการเมือง และเป็นครั้งแรกที่พรรคประชาธิปัตย์สูญเสียที่นั่งในจังหวัดสงขลา เยอะที่สุดนะครับ เอ่อเท่าที่จดจำกันได้นะครับผมคิดว่าไม่น้อยกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปี นะครับ โดยเฉพาะยิ่ง คะแนนของผู้สมัครแต่ละคนก็ ไม่ได้สูงเหมือนในอดีตด้วยนะครับกระแสประชาธิปัตย์ถอย ลงไปเยอะ แน่นอนที่สุดครับส่วนหนึ่งเกิดจากกระแส การเลือกนายกรัฐมนตรีที่แข่งกันระหว่างจากพรรคของพลังประชารัฐ กับแนวร่วมและอีกฝ่ายหนึ่งคือพรรคเพื่อไทยกับแนวร่วม นะครับเพราะฉะนั้นคะแนน จะสะท้อนบริบททางการเมืองตรงนั้นค่อนข้างชัดเจนและเป็นที่มาทำให้ คะแนนของประชาธิปัตย์โดยภาพรวมลดต่ำลงไปมาก นะครับเราจะเห็นว่าเฉพาะในเขตหกเนี่ยนะครับคุณถาวรเสนเนียมนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับชนะเลือกตั้ง นะครับด้วยคะแนนเนี่ยนะครับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบห้า คะแนนขณะที่พลังประชารัฐมาเป็นลำดับสองคือคุณ สมปองบริสุทธิ์นะครับได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สามร้อยสิบเจ็ด คนและตามมาด้วยกำนันเหลิมหรือคุณเสลิมเหล่าสุวรรณนะครับ ได้ หนึ่ง หมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสี่ คะแนนนะครับลำดับที่สี่เป็นพรรคอนาคตใหม่นะครับคุณสัมพันธ์ละอองจิต หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ คะแนนนั่นคือคะแนนของสี่ลำดับแรกนะครับซึ่งผมหยิบมาสี่ลำดับเพราะ ส่วนหนึ่งก็สอดคล้องกับผู้สมัครคราวนี้ที่มีสี่คนแต่ไม่แน่ใจว่าการรับสมัครในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ไปแล้วเนี่ยจะมีผู้สมัครเพิ่มหรือไม่แต่วันแรกวันนี้เนี่ยที่มีการสมัครมีสี่คนนะครับซึ่ง แน่นอนที่สุดครับสี่คนนี้ก็จะเป็นสี่คนหลักที่จะแข่งขันกันในครั้งนี้ แม้ว่ามี การวิเคราะห์กันว่าสุดท้ายแล้วจะแข่งกันจริงๆไม่เกินสองคนก็คือจากพรรคประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐ นะครับซึ่ง ทั้งสองคนได้เปิดตัวมาค่อนข้างนานพอสมควร แล้วก็ถ้าวัดความพร้อมวันนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงวันนี้จะเห็นว่าความพร้อมของ การรับสมัครเนี่ยอยู่ที่ประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐเช่นเดียวกันนะครับจากบรรยากาศของการสมัครรับเลือกตั้งในวันนี้การรับสมัครวันนี้ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่ามีผู้สมัครทั้งหมดสี่ท่าน นะครับ และก็จากการจับหมายเลข ของ การสมัครรับเลือกตั้งปรากฏว่าหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นคุณน้ำหอมนะครับนางสาวสุภาพรกำเนิดผลนะครับแน่นอนที่สุดทุกคนรู้จักกันดีว่าเป็นอดีตรองนายกอบจสงขลาและภรรยาของนายกชายหรือสสเดชอิศขาวทองซึ่งเพิ่งได้รับการเลือกตั้งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นะครับหมายเลขสองครับเพิ่งเปิดตัวมาไม่นาน นะครับว่าจะเป็นผู้สมัครด้วยคนหนึ่งแต่เจ้าตัวเนี่ยได้ทำการเมืองทำกิจกรรมต่างๆกับพรรค อนาคตใหม่เดิมหรือพรรคก้าวไกลในปัจจุบันเนี่ยนะครับหรือคณะก้าวหน้าเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีเป็นตำแหน่งเป็นอนุกรรมาธิการหรืออะไรด้วยเนี่ยนะครับรวมถึงการทำกิจกรรมในพื้นที่อื่นๆนะครับทำงานอยู่กับพรรคด้วยเนี่ยนะครับ ชื่อชื่อคุณตามนะครับ เเป็น เป็นคน สะเดานะครับคุณตามหรือชื่อจริงก็คือ ทีวัฒน์ดำแก้วนะครับคุณตามเป็นใครครับคุณตามก็เป็นคนสะเดานะครับ ซึ่งเป็นลูกของอดีตผู้อำนวยการ โรงเรียนสะเดาขันชัยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนหนุ่มที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับหมายเลขสามครับเป็น คุณโบ๊ทหรือหลายคนอาจจะเรียกเสี่ยโบ๊ทนะครับเป็นทายาท ข้าบดีนักธุรกิจใหญ่ที่เมืองสะเดานะครับที่มีธุรกิจหลากหลายนะครับ คุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับเปิดตัว มาแล้วก็เป็นที่สนใจในวันที่ไป ที่บ้านคุณถาวรพร้อมคุณน้ำหนองหอมวันก่อนนะครับได้หมายเลขสามพรรคพลังประชารัฐนะครับมีคุณอนุมัติอามัดอดีตสวสงขลาเป็นพี่เลี้ยงไปร่วมให้กำลังใจในวันสมัครเลือกตั้งวันนี้ด้วย นะครับ หมายเลขสี่ถัดมาครับคุณอาร์ม นะครับหรือทนายอาร์มพงศธรสุวรรณรักษาคุณอาร์มเนี่ยเปิดตัวมาค่อนข้างนานทีเดียวแล้วก็น่าจะเป็น ว่าที่ผู้สมัครหรือผู้สมัครสสพรรคกล้าคนแรกก็ว่าได้ในจังหวัดสงขลาที่เปิดตัวทำกิจกรรมการเมืองมาอย่างต่อเนื่องนะครับแสดงความจำนงตั้งแต่รู้ข่าวว่าคุณถาวรอาจจะถูก ตัดสิทธิ์หรือพ้นสมาชิกภาพทางการเมืองนะครับก็ได้เปิดตัวทำกิจกรรมมานะครับวันนี้คุณอาร์มก็มีหัวหน้าพรรคคุณกรณ์จาติกตวนิชนะครับมาให้กำลังใจนะครับมาพบปะประชาชนแล้วก็ผู้สนับสนุนด้วยนอกจากนั้นได้พี่เลี้ยงนะครับซึ่ง หลายคนรู้จักดีก็คือผู้การชาตินะครับผู้การชาติคือใครทุกคนรู้จักผู้การชาติก็เป็นอดีตแม่ทัพของพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับแล้วก็ล่าสุดเพิ่งย้ายมาอยู่ภาคเก้ารับผิดชอบภาคใต้นะครับแล้วก็มีฐานที่มั่นที่สำคัญคืออำเภอคลองหอยโขง นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตรงนี้แหละครับจุดที่ผมจะหยิบมาคุยกับทุกท่านวันนี้ก็คือ ผมจะคุยกับทุกท่านสองเรื่องก็ตรงนี้แหละครับตรงที่ว่าตัวผู้สมัครกับพี่เลี้ยง นะครับเเชื่อว่ากระแสการเมืองที่ เเป็นที่สนใจ มากที่สุดสำหรับการเลือกตั้งซ่อมเขตหกคราวนี้อยู่ที่พี่เลี้ยง นะครับ ส่วนผู้สมัครก็ จะเป็นสิ่งที่คนก็จะได้ติดตามต่อเนื่องไปจากการเลือกตั้งและ ก็จะประเมินกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าประเมินยกแรกของการสมัคร แล้วถามว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบใครน่าจะเข้าป้ายเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย ต้องไปดูพี่เลี้ยงก่อนนะครับซึ่ง ออพอพูดถึงตรงนี้แน่นอนที่สุด ทุกคนก็จะมองไปทางเดียวกันว่าคุณน้ำหอมจากพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีนายกชาย นะครับเป็นพี่เลี้ยง มีความได้เปรียบได้เปรียบอย่างไรนายกชายนอกจากจะเป็นสสสงขลาเขตห้าแล้วนายกชาย ซึ่งทุกคนรู้จักกันมานานแล้วในบทบาทของอดีตนายกอบจสงขลา ที่มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับนักการเมืองท้องถิ่นทุกระดับทั้งจังหวัดสงขลาไม่ว่าจะเป็นนายกอบตนายกเทศมนตรี กำนันผู้ใหญ่บ้านเครือข่ายทางการเมืองซึ่งมีมากนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อมาเป็นสส สงขลาเขตห้าแล้วเนี่ยนายกชายก็ประกาศว่าตัวเองเป็นสสของคนสงขลาและได้ทำงานในพื้นที่จังหวัดสงขลาหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับนั่นนั่นคืออะไรครับ นั่นคือพื้นที่สะเดาพื้นที่คลองหอยโข่งก็ทำงานมาอย่างต่อเนื่องและขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นก็คุกคีมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับ แกนนำทางการเมืองต่างๆนะครับเมื่อ ทราบว่าสสถาวรอาจจะถูกพ้นสมาชิกภาพทางการเมืองและอาจจะต้องมีการเลือกตั้งซ่อม นะครับการเตรียมตัว ของประชาธิปัตย์นะครับ ก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยในทั้งนายกชายทั้งคุณสุรินทร์ทั้งทีมงานของคุณถาวรเองก็มีการจัดการ เพื่อนำมาสู่ว่าที่ผู้สมัครที่เป็นคุณน้ำหอมนะครับรวมถึงเครือข่ายทางการเมืองที่ว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ การทำงานตรงนี้อย่างต่อเนื่อง ก็เป็นแต้มต่อที่สำคัญ ขณะที่คุณน้ำหอมส่วนตัวเอง นะครับก็ลงทำงานทางการเมืองในพื้นที่ต่อเนื่องด้วยนะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกด้านหนึ่งที่เรามองไปที่พี่เลี้ยงก็คือว่า เมื่อนายกชายนะครับได้รับการโหวต ชนะ อย่างขาดลอยในการชิงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ยิ่งเพิ่ม บารมี เพิ่มเอ่อเขาเรียกว่า ความน่าสนใจและก็ทำให้ได้แรงสนับสนุน นะครับจากเครือข่ายทางการเมืองของประชาธิปัตย์เองเนี่ยมากขึ้นที่มีต่อนายกชายเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันมาส่งผลต่อการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ของคุณน้ำหอมไปโดยปริยาย นะครับมามาถึงจุดนี้ โอกาสของ คุณน้ำหอมถ้าดูพี่เลี้ยงถือว่าสูงกว่า ผู้สมัครทุกคนนะครับคนที่สองครับคุณตามจากพรรคก้าวไกลนะครับหรืออนาคตใหม่เดิม ผมคิดว่าถ้ามองไปที่พี่เลี้ยง และก็กระแส ของ พรรคในพื้นที่ ในปัจจุบันถ้าเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งคราวที่แล้วซึ่งคราวที่แล้วอนาคตใหม่เนี่ย ได้คะแนน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ผู้สมัครคนละหนึ่งคนคนละคนกัน นะครับผู้สมัครคนที่แล้วเนี่ยเป็นคนคลองหอยโข่ง แต่ผู้สมัครคนปัจจุบันคือคุณตามเนี่ยเป็นคนในเมืองสะเดา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราไปคิดคะแนน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คราวที่แล้วกับสถานการณ์การเลือกตั้งคราวนี้ นะครับและ กระแสพี่เลี้ยงซึ่ง นะครับคุณธนาธรและคณะเนี่ยนะครับคงไม่สามารถที่จะช่วยหาเสียง ได้อย่างเต็มที่เหมือนครั้งที่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองมุมนี้ กระแสพี่เลี้ยงคุณตามน่าจะอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ นะครับ คนที่สามครับ คุณโบ๊ทหรือเสี่ยโบ๊ท นะครับซึ่ง มีกระแสพอสมควรตั้งแต่เปิดตัวที่ผ่านมานะครับ ทีนี้พอมาดูพี่เลี้ยง กลายเป็นจุดที่ทำให้หลายคน สับสน ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพลังประชารัฐและคุณโบ๊ท นะครับเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนการเลือกตั้ง พรรค มีอาการแบบชักเข้าชักออก หมายถึงว่าจะส่งหรือไม่ส่งดีนะครับมีมติกันสองรอบสุดท้าย สุดท้ายก็มีมติให้ส่ง นะครับเมื่อวานคุณโบ๊ทก็ไปรับเอกสารที่พรรคนะครับเพื่อมาสมัครในวันนี้นะครับแต่ก็มีประเด็นใหม่ให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมอีกครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเดิมเนี่ยร้อยเอกธรรมนัส นะครับ ได้ เปิดตัวแสดงตัว ที่จะเป็นแม่ทัพในการเลือกตั้งเหมือนเช่นการเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชที่ผ่านมานะครับและก็ลงพื้นที่มาหลายครั้งนะครับแต่ปรากฏว่ามติพลังประชารัฐล่าสุดเปลี่ยนไปเป็นเสี่ยแฮง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นะครับนายสุชาติชมกลิ่นนะครับจากชลบุรีซึ่งไม่เคยทำการเมืองในพื้นที่สงขลามาก่อนเลย นะครับตรงนี้ครับก็จะเป็นเป็นประเด็นให้เกิด การวิพากษ์วิจารณ์ว่าแล้วพลังประชารัฐเอาจริงกับการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้แค่ไหนอย่างไรนะครับในการเปลี่ยนแม่ทัพ นะครับกระทันหันนะครับขณะเดียวกันวันนี้แม่ทัพของพลังประชารัฐก็ไม่ได้ลงมาด้วยในวันสมัครนะครับแต่ก็มีคุณอนุมัติอามัดซึ่งเพิ่งลาออกจากสว เมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มาให้กำลังใจผู้สมัครและจริงๆแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าพลังประชารัฐจะมอบหมายให้คุณอนุมัติอามัดนี่แหละครับที่ลาออกจากสวเนี่ยมาเตรียมตัวในการเป็นแม่ทัพพลังประชารัฐในจังหวัดสงขลาและ ชายแดนใต้สำหรับการเลือกตั้งในครั้งต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สนามเลือกตั้งซ่อมเขตหกก็เหมือน สนามที่คุณอนุมัติอามัดจะได้ทดลองทำการเมืองให้กับพลังประชารัฐอย่างเต็มตัวนะครับนอกเหนือจากที่เคยทำมาแล้วในการเลือกตั้ง ครั้งที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้เปิดตัวเหมือนกับครั้งนี้เพราะว่าสถานภาพ ก่อนหน้านี้ก็เปิดตัวไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น พี่เลี้ยง ของพลังประชารัฐเมื่อ ถอยกลับไปดูเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง นะครับโอเคละพลังประชารัฐโดยคุณโบ๊ทเนี่ยพี่เลี้ยงได้เปรียบเบอร์สองแต่ เมื่อเทียบกับเบอร์หนึ่งคือนายกชาย คุณน้ำหอม นะครับ คุณโบ๊ทก็ยังอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบในส่วนของพี่เลี้ยง นะครับทีนี้เราไปดู ผู้สมัครหมายเลขสี่ นะครับทนายอาร์มนะครับ พงศธรสุวรรณรักษานะครับซึ่ง ส่งโดยพรรคกล้าและก็คุณกรณ์เนี่ยได้ลงมา เปิดตัว ตั้งแต่คราวก่อนรอบหนึ่งแล้วและก็วันนี้วันรับสมัครคุณกรณ์ก็ลงมาด้วยตัวเอง นะครับขณะเดียวกันก็มี ผู้การชาติอยู่ข้างกายด้วยนะครับว่ากันตามจริงคนที่เป็นพี่เลี้ยงก็คือผู้การชาติหรือพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลซึ่งคนสงขลาก็รู้จักกันดีในฐานะที่เป็นอดีตสสในอดีตและมีบทบาทในการเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐครั้งที่ผ่านมาเมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง และ เพิ่งผ่านสนามเลือกตั้ง นายกอบจสงขลา ที่แพ้ให้กับพรรคประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ทางการเมืองในเขตหกหรือสงขลาทั้งจังหวัดพันเอกสุชาติรู้ว่าตรงไหนเป็นอย่างไร ในบทบาทของพี่เลี้ยงนะครับพันเอกสุชาติก็มีฐานที่มั่นของตัวเองที่อำเภอคลองหอยโข่ง นะครับเพราะฉะนั้น พื้นที่เลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะครับของเขตหก นะครับซึ่งประกอบด้วยสะเดา นะครับคลองหอยโข่งแล้วก็หาดใหญ่อีกสองตำบล นะครับ พี่เลี้ยงทั้งสี่คน ถ้าพูดถึงการรู้จักพื้นที่พื้นที่รู้จักพี่เลี้ยงตรงนี้เนี่ยนะครับพี่เลี้ยงของเอ่อ คุณน้ำหอมกับพี่เลี้ยงของทนายอาร์มเนี่ยน่าจะมีข้อได้เปรียบมากกว่าพี่เลี้ยงของของอีกสองพรรคการเมือง คุณอนุมัติอามัดแม้นว่าจะเคยเป็นสวที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ก็ลักษณะของการทำงานการเมืองของสวต่างจาก นายกชายกับผู้การชาติ ที่ทำงานการเมืองในในการสมัครสสและนายกอบจ ซึ่ง ทำงานต่อเนื่องใกล้ชิดและเพิ่งผ่านสนามมา ในระยะเวลาที่ไม่นานนักเพราะฉะนั้นการมองไปที่ภาพของเครือข่ายหัวคะแนนต่างๆนะครับการสานต่อในสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้เนี่ย บทบาทพี่เลี้ยงของนายกชายกับ ผู้การชาติน่าจะได้เปรียบผู้สมัครอีกสองคนก็คือ ผู้สมัครของ พรรคก้าวไกลและผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐนะครับทีนี้ถ้าไปดูความพร้อม หรือความมุ่งมั่นหรือความตั้งใจโดยเฉพาะยิ่ง ที่คนบ้านเราบอกแพ้ไม่ได้เนี่ยนะครับ ถ้ามาดูจุดนี้เนี่ยเดิมพันของพี่เลี้ยงสำหรับการ ส่งผู้สมัครครั้งนี้นะครับเดิมพันน่าจะอยู่ที่ นายกชายมากที่สุด เพราะว่าอะไรครับเพราะเป็นสนามแรกที่ได้แสดงบทบาท แม่ทัพภาคใต้หลังจากที่ได้รับตำแหน่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นคือเหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่สองก็คือว่าผู้สมัคร ที่ลงสมัครคราวนี้ของนายกชาย ก็คือภรรยาของนายกชายซึ่งเปรียบเสมือนนายกชายสมัครด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นคำว่าแพ้ไม่ได้เนี่ยจึงอยู่ที่นายกชายมากที่สุด นะครับขณะเดียวกัน คุณอนุมัติอามัดพลังประชารัฐ ก็ อยู่ใน คำกล่าวที่บอกว่า แพ้แล้วจะลำบากนะแพ้ไม่ได้เช่นกันนะเพราะ มันเดิมพันสำหรับบทบาททางการเมืองในอนาคตในพรรคพลังประชารัฐของคุณอนุมัติเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับพี่เลี้ยงของ เอ่อ คุณตามหรือพี่เลี้ยงของทนายอาร์ม คำว่าแพ้ไม่ได้เนี่ยคงไม่มีน้ำหนักในการที่จะพูดเท่ากับสองท่านที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับทีนี้เราผ่านจากพี่เลี้ยงไปที่ตัวผู้สมัคร ถ้าประเมินผู้สมัครทั้งสี่ท่าน นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเอ่ อเราเห็นภาพ ความพร้อม นะครับเห็นบรรยากาศกองเชียร์จากวันรับสมัครนะครับก็จะพอมองเห็นว่า แต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับขณะเดียวกันที่จริงแล้วเนี่ยก่อนวันรับสมัครก็มีกระแส ออกมาหลายด้าน ต่อการสมัครเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะครับสำหรับผู้สมัครทั้งสี่คนโดยเฉพาะยิ่งผู้สมัครหมายเลขหนึ่งคุณน้ำหอมกับผู้สมัครหมายเลขสาม เสี่ยโบ๊ทนะครับมีกระแส มาค่อนข้างต่อเนื่องมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าไปดูโอกาส เหมือนที่หลายคนได้วิเคราะห์กันหรือคาดการณ์กันว่าการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้น่าจะสู้กันที่สองคนระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม นะครับเบอร์หนึ่งก็คือคุณน้ำหอม คุณน้ำหอมเป็น ผู้สมัครที่ชูธง กระแสผู้หญิงขอโอกาสผู้หญิงเป็นสสคนแรกของจังหวัดสงขลา นะครับและในช่วงที่ได้ทำงาน เป็นรองนายกอบจสงขลาก็ได้ทำพื้นที่ กับอสม เครือข่ายผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่น ต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อตัดสินใจชัดเจนว่าจะลงสมัครสสเขตหก นะครับตรงนี้ครับ เป็นข้อได้เปรียบในการทำงานในพื้นที่ที่ทำมาอย่างต่อเนื่องมากกว่าคนอื่นทั้งหมด อย่างไรก็ตามครับถ้าคนที่ติดตามการเมืองจะเห็นว่าเสี่ยโบ๊ทแม้ไม่มีตำแหน่งทางการเมืองมาก่อนหน้านี้ ก็ได้ทำพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกัน นะครับคนที่ได้ติดตาม การทำงานของการปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโรคโควิดระบาด ก็จะเห็นบทบาทของทั้งคุณน้ำหอมและเสี่ยโบ๊ทเนี่ย นะครับเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุน นะครับในพื้นที่ต่างๆอย่างมากนะครับตรงนี้ครับบทบาทจะเด่นกว่าผู้สมัครอีกสองคน นะครับถ้าพูดถึงการทำกิจกรรมในพื้นที่การทำงานกับเครือข่ายทางการเมืองต่างๆการช่วยเหลือประชาชน นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเนี่ย มีการทำงานตรงนี้และมีความพร้อม นะครับมีศักยภาพส่วนตัวที่สูงมาก